Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ออมเล็ตกำลังจะว่ายน้ำฮะ นี่ตรงนั้นลึกมากนะลึก2 เมตรกว่า เขามาเรียนว่ายน้ำนะครับ นี่ ครูบอกให้ว่ายมาหาครู ดูว่าออมเล็ตจะทำได้หรือเปล่านะครับ มาแล้ว เอามาแล้ว โอ้ย โอ้ เออ เอาดีขึ้น ไปลูกสาวไปตีขาเยอะๆตีขาเยอะๆ แล้วเริ่มช้าแล้วครับใกล้ละตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ตื้นแล้วนะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้โห ออมเล็ตทำได้นะครับก็ ใช้ได้นะ ก็ถือว่าดีขึ้นนะครับกับครั้งแรกๆที่มาเรียนนะอันนี้ก็น่าจะเรียนเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะครั้งที่5แล้วนะครับ ออมเล็ต ต่อไปจะว่ายท่าอะไรคะ กรรเชียงนี่เหมือนกรรเชียงปูม้าปะ <laughs> เดี๋ยวดูออมเล็ตว่ายกรรเชียงต่อนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่าแล้วพรุ่งนี้ก็หยุดเรียนนะตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้วพาออมเล็ตมาเรียนว่ายน้ำนะครับพัฒนาการของเขาครั้งที่5นะตรงนั้นลึกมากนะฮะลึกน่าจะ ลึกเกือบ2 เมตรอะ เนี่ยกรรเชียง <laughs> รีบรีบ คุณครูบอกยังไม่ได้สั่งออกมาซะแล้ว ดูออมเล็ตว่ายท่ากรรเชียงน้องๆว่ายท่าอะไรเป็นบ้างครับคอมเมนต์บอกพ่อเอ็มหน่อยนะ ไว้หน่อยไว้หน่อยเลื้อยเป็นงูเลยลูก
มาต่อเลยไม่ต้องหยุดหมุนไม่ต้องหยุดแขนแล้วหมุนเรื่อย
ควงสลับเลย
ๆหมุนไปเลยหมุนไปเลย
นี่คุณครูเขาก็สอนคุณครูเขาค่อนข้างเชี่ยวนะครับเด็กก็จะเป็นไว หมดแรงละหมดแรงละหมดแรงละมือไม่ไปแล้ว
ตรงแขนตรงเอาแรงแขนตรงลูกมาเลย
ก็เรียน ไม่แพงนะครับประมาณ น่าจะ 3,000 หรือเปล่าหรือ 2,800 เนี่ยจำไม่ได้8 คาบนะ8 ครั้งครั้งละประมาณ50 นาที ครูฟิลนะครับครูสอนว่ายน้ำ บางแคนะเรียนว่ายน้ำสอนว่ายน้ำบางแคมีเพจอยู่ ใครอยู่แถวนี้ก็มาเรียนได้นะอันนี้ก็มันมืดหน่อยนะครับเพราะว่ามัน 6:30แล้ว เอ้ยจะทุ่มหนึ่งแล้วนี่ใช่ไหมเออนี่จะทุ่มหนึ่งแล้วพอเอ็มถ่ายคลิปมา อ่ะไปซ้อมอีกครับ
วางเบาๆวางเบาๆ
เขาบอกให้วางแขนเบาๆ ฝึกความ smooth <laughs> เบาข้างหนึ่งแรงข้างหนึ่ง ถ้าเราวางแขนเบามันก็จะ smooth นะครับก็จะพุ่งไปกับน้ำนะครับ
ตีวางมือเบาๆไหม
วางมือเบา
ตีวางมือเบาๆตีแขนมา
ๆวางมือเบาๆดูว่าเบาหรือเปล่า เบา เบา
เล่ขาแรงหน่อย
น้ำต้องไม่กระเด็นนะครับถ้าเบาๆถ้าว่ายเป็นก็จะอย่างนี้ครับเนี่ยเราก็จะจ้วงน้ำเบาๆแต่พุ่งพุ่งทะยานไป
อันนี้ไปว่ายอะไรนะครับอันนี้ว่ายอะไรกัน คุณลงครับอันนี้
แล้วที่นี่ถ้า นักเรียนคนไหนมีแววเขาจะมีแบบ จัดส่งแข่งแบบพวกทัวร์นาเมนต์นักกีฬาเด็กพวกนี้ด้วยนะครับ
พยายามใช้สี่แขนให้ได้เข้าใจไหม
เนี่ย เดี๋ยวให้ออมเล็ตไปออมเล็ตตีขาแรงๆลูกมันจะได้ไวๆนะ ออมเล็ตไปลองอีกรอบหนึ่ง
ตรงนี้เลยคนเดียว
นี่
อย่าไปอยู่ใกล้ใคร
ครูบอกให้ไปตรงกลาง
มาอีก ใครจะไปอีก ฟังดีๆนะเวลาว่ายไม่ต้องมองซ้ายมองขวา มองท้องอย่างเดียวหายใจแล้วมองท้องต่อเข้าใจไหม ยังไม่ออก
<laughs>
ติวยังติวแต่ยังรอแล้วเร็ว
รอครูให้สัญญาณก่อน
ส่งมาป้ามาก่อนเลย
นี่ นี่ นี่เพื่อน
มะปาง ถ้ามะปางถึงก่อนออมเล็ตได้มะปางเรียนกับคุณลงต่อ
นี่ <laughs> น้องมะปรางน่าจะเป็นน้องของออมเล็ตนะครับ
พร้อมไหม
นะ
พร้อมมะปางพร้อม
ออม คนละท่ากันเลยดู
มองกูพร้อม
<laughs> มาแล้วมาแล้ว จ้วงกันแล้ว ออมเล็ตจะแผ่วนะครับพอไปสักพักออมเล็ตจะเริ่มแผ่ว เนี่ยดูขาออมเล็ตจะรู้นะว่าออมเล็ตเขาตีขาแบบ ใต้น้ำแล้วก็ตีไม่ค่อยแรง อาศัยแขนยาวกว่าหน่อยชนกันแล้วชนกันแล้ว <laughs> โอเคนะครับก็มาถ่ายคลิปออมเล็ตว่ายน้ำนะโอเคครับไปละไว้เจอใหม่คลิปหน้านะขอบคุณที่ติดตามนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ